รองศาสตราจารย์ดรผู้เป็นประธาน เรียนคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวมุกรวีสินธนบริบูรณ์ ขออนุญาตนำเสนอวิทยานิพนธ์เรื่องการแก้ปัญหาความยากจนแบบมุ่งเป้าของอำเภอลาดยาวตามนโยบายรัฐบาลของอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ตามหลักอิทธิบาท4ค่ะ ปัญหาและความเป็นมานะคะอำเภอลาดยาวเป็นอำเภอ1ใน15อำเภอของจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเกิดปัญหาความยากจนคือปัญหาสำคัญที่ส่งผลในแง่ลบต่อการพัฒนาประเทศ เป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อความมั่นคงและคุณภาพชีวิตของมนุษย์ทำให้เกิดความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจ เนื่องจากคนจนมักมีรายได้ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพและมีสภาพความเป็นอยู่ที่ต่ำกว่ามาตรฐานทำให้ด้านสุขภาพ ด้านความเป็นอยู่ ด้านการศึกษา ด้านรายได้ ด้านการเข้าถึงภาครัฐ ตลอดจนการออมของประเทศมีน้อย ทั้งนี้คนจนจะเป็นภาระต่อสังคม เนื่องจากเป็นภาระของภาครัฐในการแก้ปัญหาเลี้ยงดูและให้ความช่วยเหลือทำให้เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศ วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ 1. เพื่อศึกษาการแก้ปัญหา ความยากจนแบบมุ่งเป้าตามนโยบายรัฐบาลของอำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ตามหลักอิทธิบาท 4 2. เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ของการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบมุ่งเป้าตามนโยบายรัฐบาลของอำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ตามหลักอิทธิบาท 4 3. แนวทางการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบมุ่งเป้าตามนโยบายรัฐบาลของอำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ตามหลักอิทธิบาท 4 กรอบแนวคิดเป็นไปตามภาพนะคะ วัตถุประสงค์ข้อที่ 1 ระดับความคิดเห็นเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบมุ่งเป้าตามนโยบายรัฐบาลของอำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ตามหลักอิทธิบาท 4 โดยภาพรวมจะอยู่ในระดับมากที่สุดมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.76 นะคะ และความคิดเห็นเกี่ยวกับการแก้ปัญหาความยากจนแบบมุ่งเป้าตามนโยบายของรัฐบาล จังหวัดนครสวรรค์ตามหลักอิทธิบาท 4 ดัชนีความยากจนหลายมิติหรือดัชนี MPI 5 ด้านนะคะ ภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุดมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.71 วัตถุประสงค์ข้อที่ 2 ความสัมพันธ์ของการแก้ปัญหาความยากจนแบบมุ่งเป้าตามนโยบายรัฐบาลของอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ตามหลักอิทธิบาท 4 มีความสัมพันธ์ในทางบวกระดับสูงนะคะ วัตถุประสงค์ข้อที่ 3 เสนอแนวทางการแก้ปัญหาความยากจนแบบมุ่งเป้าตามนโยบาย รัฐบาลของอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ตามอิทธิบาท 4 1. ด้านสุขภาพ สุขภาพทางกายการพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพ 2. สุขภาพจิตการรอบรู้ด้านสุขภาพเป็นสินทรัพย์ 3. สุขภาพสังคมความสามารถในการตรวจสอบความถูกต้อง 4. ภาวะผู้นำและเข้าถึงธรรมาภิบาล 5. สุขภาพทางด้านปัญญาเชิญชวนให้ประชาชนมีบทบาทในกระบวนการนำด้านสุขภาพ 2. ด้านความเป็นอยู่ 1. การสร้างความตระหนักให้ทุกคนเห็นคุณค่า 2. การปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต 3. สร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพ การศึกษา 3 ด้านการศึกษา 1. เรียนรู้เพื่อตอบโจทย์จริง 2. การเรียนรู้เพื่อปฏิบัติได้จริง 3. การเรียนรู้ที่จะมีส่วนร่วม การเรียนรู้ที่มุ่งให้ผู้เรียนสามารถดำรงชีวิตอยู่กับผู้อื่น 4. การเรียนรู้เพื่อใช้ชีวิตประจำวัน 5. ประยุกต์ใช้ได้เพื่อที่จะแก้ปัญหาได้ทันท่วงที และจะมีคุณธรรมเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการปลูกฝัง ข้อที่ 4 นะคะ เป็นด้านรายได้หนู PowerPoint ผิดนิดนึง 1นะคะ อบรมฝึกอาชีพคนในครัวเรือน 2 ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ในครัวเรือนค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ การเข้าถึงบริการภาครัฐ 1. การเข้าถึงบริการภาครัฐต้องแสดงออกถึงความซื่อสัตย์ 2. นโยบายรัฐบาลต้องดำเนินงานที่โปร่งใส 3. แบบมุ่งเป้าตามนโยบายรัฐบาลจะต้องมีความเสียสละ 4. การแก้ปัญหาความยากจนแบบมุ่งเป้าตามนโยบาย รัฐบาลต้องมีการกระทำที่ตรงไปตรงมา ประโยชน์ที่จะได้รับจากงานวิจัยนะคะ 1. ทำให้ทราบถึงการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบมุ่งเป้าตามนโยบายรัฐบาลของอำเภอลาดยาว